สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพี่อเนกนะครับวันนี้ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆมารู้จักกับสินค้านะ หนึ่งตัวนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะตกใจว่าผมพูดถึงหนึ่งตัวแล้วทำไมผมเอาปลั๊กมาวางไว้สองตัวจริงๆไม่ใช่สองนะครับมีสามด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งที่วางอยู่ข้างเนี่ยคือเจ้า Vox นะครับตัวนี้เป็น Vox Nova เนาะเดี๋ยวผมจะ <coughs> พูดถึงสินค้าตัวหนึ่งในนี้นะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงตัวมันเนี่ยผมก็จะมีเพื่อนๆของมันเนี่ยมาอยู่ข้างๆกันด้วยนะครับเพื่ออธิบายให้เห็นภาพว่าเฮ้ยเราจะซื้อปลั๊กตัวนี้เพราะอะไรนะครับ ปลั๊กฝั่งนี้นะครับชื่อว่าปลั๊ก Surge Guard ทั้งสองตัวเป็น Surge Guard ทั้งสองคู่นะครับ Surge Guard ตัวนี้เป็น Surge Guard ตัวเริ่มต้นนะครับที่ถือว่าดีและเป็นไซส์กลางแล้วก็ใช้งานลูกค้าใช้ในหน่วยงานของราชการไม่ว่าจะเป็น อะไรที่เขาป้องกัน protect เรื่องของไฟฟ้าตัวนี้ถือว่าผ่านงานมามากมายแล้วนะครับในวงการยุทธจักรของปลั๊กไฟไม่ว่าจะเป็นหัวจ่ายอะไรหลายๆอย่างนะครับผมบอกได้เลยว่ามันอยู่เบื้องหลังมานานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะไม่ได้พูดถึงตัวนี้เป็นหลักเราจะพูดถึงตัวนี้เนาะนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย <coughs> มานะครับชื่อรุ่นของเขาจริงๆก็คือพระเอกของเขาของเราวันนี้ก็คือเจ้าตัวรุ่น เอ วี เอส แอล สอง เอ วี บี ที่ย่อมาจาก สีดำนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมแกะตัวนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะตัวนี้ออกก่อน สักครู่นะครับโอเคผมเอาตัวนี้มาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวเดี่ยวๆแล้วนะครับ เหตุผลที่ให้เพื่อนๆดูเอาตัว เอ็ม วัน ตัวเมื่อกี้มาเทียบกับตัว สอง เอ วี เนี่ยเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับมีคนถามว่าเอ๊ะทำไมก็มี เอ็ม วัน อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องมาใช้ อ่า เอส แอล สอง เอ วี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเก็บแกะตัวตัว เอ็ม วัน มาให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ นะครับ อ่าตัวตัว เอ็ม วัน เนี่ยครับแก้ไขปัญหาผมบอกได้เลยครับแก้ไขปัญหา ชีวิตของเพื่อนๆหลายคนเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงเรื่องของกีตาร์เรื่องของ noise เรื่องของไฟกับเฟสมาหลายคนแล้วนะครับแล้วก็นักดนตรีหลายๆคนก็ซื้อเป็นไปใช้นะครับให้ดูครับสองตัวนี้แตกต่างกันตรงที่นะครับผมบอกก่อนอันดับแรกคือสเปคครับตัวนี้ สามพันหกร้อย วัตต์นะครับสิบแอมป์ตัวนี้นะครับยี่สิบแอมป์ สี่พันสองร้อย วัตต์ครับฟังไม่ผิดครับ สี่พันสองร้อย วัตต์จริงๆ เออสี่พันห้าร้อย วัตต์นะโทษที สี่พันห้าร้อย วัตต์เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับทำไมมันต้องเป็น สี่พันห้าร้อย วัตต์ทำไมมันต้องอลังการขนาดนั้นนะครับ อันดับแรกความแตกต่างก่อนครับตัวนี้นะครับเป็นปลั๊ก output แบบ safe นะครับ safe ที่เรียกว่าอ่าเราเสียบเข้าไปเนี่ย มันจะล็อกสายเราค่อนข้างเรียกว่าแน่นหนามากกว่ามาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วมีระบบกรอง noise เหมือนกันอยู่แล้วนะครับมีระบบบอกว่าไฟสมบูรณ์หรือเปล่าอยู่แล้วด้วยไม่พอครับ สอง เอ วี เนี่ยอัพขึ้นมาอีกนะครับสำหรับลูกค้ากลุ่ม Audio เริ่มเข้าสู่เกรด High End นะครับอ่ะตัวนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลยเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นแจ็คแบบนี้นะครับแสดงว่าแจ็คแบบนี้เขาเรียกว่าแจ็ค Audio Grade นะครับข้างในเนี่ยหนึ่งแน่นผิวสัมผัสข้างในเนี่ยชุบทองอย่างดีนะครับเพื่อให้ถ่ายทอดสัญญาณเสียงได้ดีนะครับและด้านในเนี่ยมีวงจรกรอง noise อยู่ด้านในด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังมีไฟอยู่ด้านหลังนะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าไฟเนี่ยเวลาทำงานสวยมากนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสายไฟอัปเกรดได้ด้วยนะครับให้เพื่อนดูครับขนาดเท่าฝ่ามือของผมเองอ่าเห็นไหม สีสดสวยนะครับ มีสายให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอ่านก่อนผมจำไม่ได้สายที่แถมให้คือสายที่ยาว สอง เมตร อ่าโอเคนะครับ ยี่สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถามว่าใครใช้อีกครับ บางคนที่ไปเล่นพวกเครื่องดนตรีนะครับ นักดนตรีนะครับ ที่ใช้ อ่าต้องเรียกว่าไงนะ ลดเสียงน้อย เขาก็จะพกอุปกรณ์ตัวนี้เป็นปลั๊กตัวเองนะครับ นักดนตรีหลายๆคนก็ใช้ปลั๊กตัวเองนะครับ ในการที่จะไปทำงานเป็นมืออาชีพนะครับ เพราะว่าเขาป้องกันอุปกรณ์ของเขาอย่างดี ตัวนี้นะครับมีสองรูเนาะ อ่ะ โอเค แล้วลูกค้ากลุ่มไหนอีกครับ ที่ต้องการใช้ปลั๊กเกรดระดับนี้นะครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอันหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้เลยก็คือเครื่องชงกาแฟครับ ผมบอกเลยครับ ผมไปดูมาแล้วครับ ร้านเครื่องชงกาแฟส่วนมาก ตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแค่ สามพันหกร้อย ผมเจอสเปคเครื่องชงกาแฟดีๆอะครับ ต้อง request สี่พันสองร้อย เลย แอบช็อกนิดนึงนะครับ ว่าเฮ้ย เครื่องชงกาแฟมันต้องใช้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ บอกได้เลยครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆที่ทำเครื่องชงกาแฟนะครับ เครื่อง ห้า หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ถึง สามแสน สี่แสน ใช้เถอะครับ โคตรคุ้ม เพราะว่าเวลามันมีปัญหาอย่างน้อยนะครับ มันเป็นอีกชั้นหนึ่งที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มสตรีมมิ่ง ฟังเพลงแผ่นซีดีนะครับ ตัวนี้ให้เวลาเพื่อนๆเสียเข้าไปแล้วเนี่ย ผม ผมใช้เองเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมใช้กับเครื่องเสียงเหมือนกัน เวลาเราฟังอะครับ เวทีเสียงมันกว้างขึ้น แล้วเสียงกลางกับเสียงแหลมมันสดใสขึ้น ชัดเจนขึ้น อันนี้ผมฟังเองเนาะ ผมเป็นคนชอบฟังเพลง อันนี้เห็นผลนะครับ ได้ดี อ่ะ สุดท้ายนะครับ <coughs> ก่อนจะจบคลิปนี้ไป ผมถามว่าเพื่อนๆถามว่า เอ้ย ไปรถพี่อเนก เอาปลั๊กอะไรมาอีกอันนึงอยู่ข้างๆนะครับ อันนี้คือปลั๊กที่เพื่อนๆนะครับ ชอบถามผมนะครับ สายเดียวกับผมเรียกสายแอป งกเล็กๆนะครับ คือชอบคุณภาพสูง แต่ก็ฉันขอติ่งให้มันเยอะๆรูได้ไหมนะครับ ทุกคนชอบถามผมครับว่า อีนี่ซื้อไปรูเดียวเพิ่มรูได้ไหม ซื้อปลั๊กรางธรรมดามาใช้ได้ไหม อีนี่ซื้อไปแล้วเพิ่มปลั๊กรางได้ไหม ผมตอบเลยครับเพื่อนๆ ได้ครับ อันนี้บอกแบบหล่อๆครับ มันได้แน่นอนครับ แต่ประเด็นคือเพื่อนๆช่วยหาปลั๊กที่มันมีมาตรฐานเนาะ คราวนี้ผมก็ไปหาปลั๊กมาตรฐานมาให้เพื่อนๆแล้วกัน ขายในร้านผมนี่แหละ แล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเนาะ ปลั๊กที่ผมไว้ใจนะครับ ใช้กับแบรนด์นี้ได้นะครับ คือ Walk นะครับ ขายในร้านผม ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย ทั้ง Walk แล้วก็ Surfguard แล้วก็ Surftonic ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก่อน โปรดใช้นะครับ ถ้าต้องการไปเพิ่มรูนะครับ โปรดใช้ปลั๊กแบรนด์นี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูครับงาน ดูแพงมาก ตัวนี้ซื้อ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ นี่ ในร้านผมจัดไปครับ สี่ร้อย กว่าบาท สำหรับถ้าเพื่อนๆซื้อพร้อมกับคู่นี้นะครับ เอาไปเพิ่มรู มีราคาพิเศษดูกดช่องข้างๆ ผมเลือกไว้ให้แล้วนะครับ กับหรือจะคู่นี้เพิ่มรูก็ผมก็กดไว้ให้ข้างๆแล้วเหมือนกัน เพื่อนๆครับ ผักปลั๊กตัวนี้นะครับ แยกสวิตช์ทุกอย่างออกจากกันหมดควบคุมแยกได้ สอง วัสดุเป็นวัสดุไม่ติดไฟ ผ่านกฎหมายผ่านมอกครับ ซื้อปลั๊กวอล์กต้องแบรนด์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอเป็นซีรีส์โนวานะครับ ซีรีส์ต่างวันนี้ผมยังไม่ขายเลย ผมขายแต่ซีรีส์ที่มันดีจริงๆ เพื่อนๆครับ ใช้แล้วคุ้มใช้แล้วปลอดภัยครับสองตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเอา safe safe นะครับ สองตัวนี้รวมกันครับ ไม่ถึงพันหก จัดไปครับหกรูหกสวิตช์อมยิ้มแล้วครับ ราคานี้ ถ้าเพื่อนไหนชอบ audio หรือเพื่อนๆคนที่เอาไปทำร้านกาแฟอย่างที่ผมบอก อยาก safe อีกหน่อย ขอแถวนั้นมีรางมีรูไหม จัดตัวนี้ครับ อยู่ได้แน่นอนครับ มั่นใจครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ผมทำวิดีโอ แล้วก็หวังว่าให้เพื่อนๆเนี่ยครับเข้ามาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าในร้านที่ผมขายนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูคลิปของผม ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่เคยทำ YouTube นะครับ ขอกำลังใจเล็กๆนะครับ ขอบคุณมากครับ